หนุ่มรับใช้ที่รัก EP 3 ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ วันนี้คงเป็นวันซวยของผม สำหรับคุณชายเหล็กไม่ว่าจะชาติกำเนิดฐานะทุกอย่างล้วนดีไปซะหมด ยกเว้นอาการป่วยที่เป็นอยู่ตอนนี้ แค่ฐานะโอเมก้าผู้นำในอนาคตของคฤหาสน์หลังนี้ ตอนนี้ผมได้รับใช้คุณชายเหล็ก ผมดีใจจนแทบบ้า คิดไม่ถึงว่าโอกาสดีๆจะหล่นมาใส่ตน โชคดีมักจะอยู่กับเราไม่นาน ก็มักจะมีหายนะมาเยือน มาดามขมวดคิ้ว มองลูกชายอย่างผิดหวัง เอริก ลูกเป็นอัลฟาที่สูงส่ง ควรวางตัวให้เหมาะสมสิ มาดามมีอำนาจสูงรองจากพ่อของเอริกภายในคฤหาสน์หลังนี้ เอริกไม่ตอบโต้ เขารู้อยู่แก่ใจ แม่ของเขาเป็นอย่างไร แม่พยายามควบคุมเขาให้อยู่ภายใต้กำมือ หน้าขำ ดวงตาของเอริกมีแววเย็นชาแวบหนึ่ง เอริกพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เบื้องหน้า มาดาม ผมรู้สึกมึนหัวนิดหน่อย คงเป็นเพราะโดนลมแถวนี้นาน ผมขอตัวกลับห้องก่อน มาดามตอบหน้านิ่ง ไปเถอะ แม่จะให้คนไปส่ง ไม่ต้องลำบากสาวใช้ของมาดาม แค่เซ็นก็พอ มาดามยังไม่ทันพูดต่อ ลูกชายของเธอก็ทิ้งเธอไปอย่างไม่สนใจใยดี มาดามกรีดร้อง ต้องโทษพ่อบ้านที่พาเด็กนั่นมา เอริกถึงได้กล้าหมางเมินฉัน ฉันจะขายแกให้คฤหาสน์อื่น มาดามด่ากราดไม่หลงเหลือท่าทาง คุณผู้หญิงของคฤหาสน์ เอริกมองดูรูปการตอนนี้ออกไม่ยาก ความสนใจของมาดามอยู่ที่เซน เขาไม่เชื่อว่าตนเองจะปกป้องอีกฝ่ายไม่ได้ หากเขายังไม่ตาย เขาจะไม่ยอมให้มาดามทำอะไรเซนเด็ดขาด ผ่านไปครู่หนึ่ง ผมพูดอย่างตะกุกตะกัก ผมคงทำให้คุณชายกับมาดามทะเลาะกัน ยังไงทั้งสองคนก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ส่วนผมเป็นคนนอก ทำไม เอริกถามอย่างอารมณ์เสีย ผมได้แต่กลืนน้ำลาย ผมรู้สึกว่าตอนนี้อารมณ์ของคุณชายไม่ค่อยดี สัญชาตญาณบอกแบบนั้น เซนไม่ได้ตอบสนองอยู่นาน กระทั่งเอริกเอ่ยถาม กลัวข้าคุ้มครองเจ้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ข้าดูเหมือนคนไร้ความสามารถขนาดนั้นเลยใช่ไหม ผมส่ายหน้าเบาๆ ผมไม่อยากให้คุณชายเอริกทะเลาะกับมาดามเท่านั้น เอริกนิ่งอึ้งครู่หนึ่ง ออกไปจากห้องข้า แย่แล้ว คุณชายเอริกโมโหมากกว่าเดิมซะอีก เซนตกใจจนทำอะไรไม่ถูก คุณชาย ข้าขอโทษ อย่าโมโหข้าเลย ข้าแค่ไม่อยากเห็นท่านอาการทรุด เพราะข้าเป็นต้นเหตุ แต่ทำไมข้ากลับรู้สึกว่าเจ้าตั้งใจให้อาการข้าแย่ลง เพื่อจะได้พบหมออีก ไม่ไม่ไม่คุณชาย เซนพูดเร็วจนพูดอะไรไม่ถูก ผมกุมมือคุณชายไว้ คุณชายบอกเองว่าจะปกป้องข้า งั้นคุณชายต้องดูแลสุขภาพของตัวเอง หากไม่มีคุณชายข้าคงแย่แน่ๆ ผ่านไปครู่หนึ่ง เอริกลองถามเซน เจ้าเห็นว่าข้าเป็นคนยังไงบ้าง รู้สึกพิเศษกับข้าบ้างไหม แน่นอนข้ารู้สึกว่าท่านเป็นเจ้านายของข้า เอริกโมโหดึงมือกลับแล้วเดินตรงไปที่เตียงล้มตัวนอน ผมรู้สึกว่าเจ้านายของผมเข้าใจยาก ครั้งแรกเอริกคิดว่าเขามีความหวังบ้าง เพียงเล็กน้อย ตอนนี้จิตใจของเขาอ่อนแอจนน่าสงสาร เขาแสดงออกชัดเจนขนาดนี้ แต่อีกฝ่ายยังไม่เข้าใจ ความรู้สึกคล้ายกับแม่ของเขา ที่มักจะรอพ่อกลับบ้าน ผมรอคำสั่งคุณชายอยู่ห่างๆ เซน ผมดีใจที่คุณชายยอมพูดกับผม นอนเป็นเพื่อนข้า เซนอ้าปากค้าง แววตาเต็มไปด้วยความตกใจ คุณชาย เอริกพยักหน้า เจ้าขัดใจข้าอีกครั้ง เกิดข้าอาการทรุด เจ้าจะไร้ที่พึ่ง เอริกยิ้มอย่างเย็นชา ไม่มีทางที่เซนจะกล้าปฏิเสธ อย่าให้ข้าต้องเรียกเจ้าซ้ำอีกหลายครั้ง เซนเดินมาขึ้นเตียงอย่างว่าง่าย เสียงถอนหายใจของเอริก เขาช่างเป็นคนน่าสงสาร คนมีให้เลือกตั้งมากมาย กลับเลือกคนทึ่ม มาดามโกรธจนระบายอารมณ์กับเหล่าสาวใช้ เธอเกลียดเด็กโอเมก้าคนนั้น มันมีอะไรดี ลูกชายเธอถึงได้กล้าแข็งข้อกับเธอ หากไม่มีเด็กคนนั้นทุกอย่างคงไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเอริกเป็นทายาทหลักของตระกูลเพียงคนเดียว จะปล่อยให้ผิดพลาดจนกู่ไม่กลับไม่ได้เป็นอันขาด มาดามกัดฟันกอด เธอสูดลมหายใจลึก หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลข มาดามโทรมาถามเรื่องเจ้าสาวหรือคะ ปลายสายถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ก่อนหน้าเธอเสนอมา อายุมากเกินไป ถึงยังไงลูกของฉันก็อายุเพียงแค่12 อยากให้หาในวัยเดียวกันมากกว่า มั่นหมายไว้ก่อนแล้วค่อยแต่ง มาดามบอกความต้องการของเธอกับคนปลายสาย เพื่อตัดความสัมพันธ์ระหว่างเอริกกับเซนให้รวดเร็วที่สุด เธอจึงต้องลงมือจัดการหาคนที่เหมาะสมให้กับลูกชายของเธอ การจัดการขอฝ่ายนั้นรวดเร็วภายใน3 วัน ก็พาเด็กสาวหน้าตาสะสวยคนหนึ่ง ท่าทางราวกับได้รับการอบรมเป็นอย่างดี ทั้งรูปลักษณ์และประวัติ สถานะเป็นอัลฟาเหมือนกัน ดูแล้วว่านอนสอนง่าย ค่อยสมกับตำแหน่งลูกสะใภ้ของเธอ คุณหนูไอริส ฐานะครอบครัวแม้จะปานกลาง เมื่อเทียบกับเอริกแล้วก็นับว่าผ่านเกณฑ์ประเมินของมาดาม ข้าไม่แต่ง เขามีคนที่ชอบอยู่แล้ว จะให้ไปแต่งกับใครก็ไม่รู้ได้ยังไง ต่อให้อีกฝ่ายดีขนาดไหน เขาก็ไม่สน แต่แม่จัดการคุยเรื่องการมั่นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ครอบครัวเราเตรียมตัวจัดงานเท่านั้น มาดามสั่งให้คนรีบจัดงานมั่นหมายให้เร็วที่สุด เอริกยิ้ม คิดว่าคนอย่างเขายอมง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อแม่ไม่ฟังเขา ก็อย่าหาว่าเขาไม่ไว้หน้า งานมั่นครั้งนี้ ต่อให้แม่ดื้อรั้นจัดขึ้น เขาก็ต้องหาเจ้าบ่าวให้อีกฝ่ายซะหน่อย เอริกหัวเราะในลำคอก่อนพูดกับคนปลายสาย ใครพอจะมีพี่น้องที่ถึงวัยอยากสร้างครอบครัวกันบ้าง ข้าจะช่วยเป็นพ่อสื่อจัดงานใหญ่โตให้ฟรีๆ แก่คนที่ประสงค์อยากมีครอบครัว นี่เป็นครั้งแรกที่เอริกยอมคุยกับญาติห่างๆ หากเป็นเพราะความแตกต่างทางฐานะ มาดามจึงไม่ยอมให้ลูกชายของตนคลุกคลีกับญาติที่ฐานะด้อยกว่า เมื่อได้ยินปลายสายตอบตกลง ทุกอย่างก็รอคอยแค่เวลาที่เหมาะสม เอริกหยิบลูกอมขึ้นมากินอย่างสบายใจ รอยยิ้มของเอริกทำให้ใครบางคนหนาวสั่นไม่หยุด เซนรับรู้ได้ว่าทุกครั้งที่คุณชายของตนยิ้มแบบนี้ ต้องมีคนเคราะห์ร้ายอย่างแน่นอน ยิ่งมุมปากอย่างยิ้มตลอดเวลา ยิ่งไม่รู้ว่าคนนั้นจะซวยขนาดไหน รอยยิ้มซาตานชัดๆ ช่างล่อลวงจิตใจมนุษย์ให้หลงไหล แล้วสูบพลังชีวิตจนหมด เซนเพียงแต่มองกลับไม่พูดอะไร ผมได้แต่สงสารคนที่ถูกเคราะห์ร้ายครั้งนี้เล่นงาน ท่ามกลางค่ำคืนมืด ปราศจากเสียงแมลงกลางคืน มีเพียงแสงจากโคมไฟหินระหว่างทางเดิน เสียงไอของเอริกดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เซนที่นอนอยู่ใกล้ๆ สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก คุณชาย อาการท่านไม่ค่อยดี ข้าไปตามหมอให้ดีกว่าไหม ดึกขนาดนี้จะมีหมอที่ไหน เจ้าไม่รู้จักเกรงใจบ้างเลยหรือไง จู่ๆอาการของเอริกกลับทรุดลงกระทันหัน กระทั่งเซนเริ่มเป็นกังวล ทุกครั้งเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลง ร่างกายของเอริกมักจะหนาวสั่น ไอตลอดเวลา กระทั่งเขาเหนื่อยจนหลับไป เซนทนเห็นคุณชายของตนทรมานกับอาการไอไม่หยุดไม่ไหว เขาจึงตัดสินใจว่าตนเองต้องทำอะไรสักอย่าง คุณชายโปรดรอข้าสักครู่ เอริกปล่อยให้เซนทำตามใจ ในตอนนี้ แม้เขาขยับร่างกาย เขาเองก็รู้สึกเหนื่อยหอบจนไร้เรี่ยวแรง เซนประคองชามน้ำอุ่นที่ตนเองเข้าครัวลงมือทำ ภายในนั้นประกอบด้วยน้ำมะนาว น้ำอุ่น ผสมกับน้ำผึ้งนิดหน่อย เพื่อให้อีกฝ่ายชุ่มคอ เอริกมองชามด้วยใบหน้าหงุดหงิด ทุกครั้งที่เขาเห็นชาม เขามักจะนึกถึงยาขมๆที่ต้องดื่มทุกวัน จนลิ้นของเขาไม่รับรู้รสชาติอะไร นอกจากความขม คุณชายไม่ต้องเป็นกังวล นี่แค่ช่วยบรรเทาอาการไอเท่านั้น เซนทรุดตัวนั่งลงข้างเตียง ข้ารู้แล้ว เอริกค่อยๆจิบช้าๆ เอริกรู้เซนเป็นห่วงตนเองมาก ถึงขนาดขอนอนในห้องของเขา ทั้งที่ก่อนหน้าเอริกหลับ เซนมักจะกลับไปที่ห้องของตนเอง อาจเป็นเพราะสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของเอริกเพียงเล็กน้อย ทำให้เซนตัดสินใจค้างคืนอยู่ที่ห้องของคุณชาย เจ้าไปนอนเถอะข้าไม่เป็นอะไรแล้ว ข้านอนไม่หลับ เอริกหัวเราะอย่างดัง ข้าเห็นเจ้าหลับเป็นตายกว่าจะตื่นขึ้นมาดูแลข้า ใครว่างานของคนใช้เบาล่ะ วันทั้งวันวิ่งไปนั่นไปนี่ ทำงานหลายอย่างกว่าจะเสร็จก็หมดแรง คุณชายแค่นั่งนั่งนอนนอนจะมาเข้าใจอะไรตนเองล่ะ เอริกสังเกตเห็นใบหน้ายับย่นของอีกฝ่าย ก็รีบตัดบท โน้มตัวลงนอนบนเตียงแล้วหลับตา โปรดติดตามตอนต่อไป